กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพา ไปเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาที่ออกไปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับ แนวทางลาวพัฒนาออกไปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องมาเบิ่ง7สำนัก7อาจารย์ของพ่อใจดี มีไผเข้ามีไผหลุดพี่น้องนะครับถ้าไผบ่ถือเลขมื้อนี้พี่น้องนะครับผมสิบอกให้เลย คือสิบ่ถืออีกจักเทื่อพี่น้องนะครับสำหรับแนวทาง ของทุกสำนักทุกอาจารย์พ่อใจดี มาเบิด พี่น้องนะครับ พี่น้องครับพ่อใจดีดีใจเป็นที่สุด พี่น้องดีใจหลายพี่น้องเห็นพี่น้องมีโศกมีไส้โศกหมานข้านอ่อนกันพี่น้องนี่ครับความยินดีปรีดาพี่น้องนะครับความพอใจ ความดีใจ เนาะพี่น้องเนาะ ให้พ่อใจดีขันให้เบิ่งจักเทื่อได้ไปหยังพี่น้องจุกกรู แตกทุกสำนักพี่น้องนะครับพี่น้อง เริ่มต้นมาเริ่มต้นกันสักก่อนพี่น้องเริ่มต้นกันสักก่อนเนาะ เริ่มต้นกันที่เนาะเริ่มต้นกันที่ไผดีก่อนพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องมาปูสอนพี่น้อง นะครับ มาปูสอนกันก่อนพี่น้องนะครับปูสอน นะครับ แนวทางลาวพัฒนาพี่น้องออกอย่างว่าตีเดียว15 พย67ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับลาวพัฒนา ออก5136นะครับเลขบน136พี่น้องนะครับเลขล่าง51พี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับมาดูปูสอนพี่น้องปูสอนบ่เฮ็ดไหนพี่น้องผิดหวังอยู่แล้วนะครับพี่น้อง นะครับปูสอนวิ่ง3เม็ดเดียวพี่น้อง ปูสอนวิ่ง3เม็ดเดียวจับคู่พี่น้อง จับคู่อย่างว่าตีจับคู่3 2 3 5 3 6 3 9 9 2 9 5 9 6 9 7วิ่ง3เม็ดเดียวพี่น้องฟันไปที่3จับคู่ไปที่36ไม่ต้องกลับพี่น้อง36บ่ต้องกลับเลยนะครับของปู่ สอนพี่น้อง สุดยอดนะครับปู่สอนสุดยอดพี่น้องบอกได้เลยพี่น้องนะครับ เก่งพี่น้องสำหรับแนวทางของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ของพ่อใจดีนี่เก่ง พี่น้องอย่าถิ่มอย่าป่าเด้อพี่น้องนะ อ่ะต่อไปพี่น้อง พ่อใจดีพี่น้องมาแล้วพระเอกทางช่องพี่น้องจุกรูพี่น้อง นะครับวิ่งบน5กับ6มาทั้ง6มาทั้ง5บนล่างพี่น้องนะครับมาทั้ง6มาทั้ง5พี่น้องนะครับ51ตรงๆไม่ต้องกลับพี่น้องนะครับ51ตรงๆไม่ต้องกลับวิ่ง5กับวิ่ง6พี่น้องเข่ามาปัดคู่โตเลยพี่น้องนะครับถ้า6 6อันนี้63เป็น64นี่เข่าฮอดบนฮอดล่างพี่น้องคงพอใจดีเด้อนี่ขั้นพอใจดีเข่าเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ไม่ต้องกลับพี่น้องตรงๆนะครับแตกกันตรงๆพี่น้องโอ้สนุกสนานมื้อนี้มีโชคมีชัยต้อนรับลอยกระทงพี่น้องนะครับ ยินดีปีดาดีใจกับพี่กับน้องจนบอกบ่ถือพี่น้องนะครับเอาต่อไปพี่น้องมาเบิ่งอาจารย์ต่อไป ปู41พี่น้องนะครับปู41วิ่งหา จับคู่บ่เข้านะครับบ่เป็นหยังพี่น้องก็ถือว่าสุดยอดพี่น้อง ฟันหา3อยู่พี่น้องแต่สุดยอดบ่เป็นหยังสุดยอดสุดยอดพี่น้องนะครับ มาเบิ่งปูมงคลพี่น้อง ปูมงคลนี่ก็ วิ่ง6จับ6 4พี่น้องออก6 3 3 6บ่เป็นหยังพี่น้องแต่ตัวฟัน หาฟัน6ฟันตัวเดียวฟันให้นี่แต่ตัวเดียวเข้าทั้งตัวฟันได้พี่น้องแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะ มาครับมาเบิ่งต่อมา พี่น้องต่อมา ปูทองพี่น้องนะครับปูทองเนาะ ปูทองพี่น้อง วิ่งบนล่าง พี่น้องฟันให้3เม็ดเดียวพี่น้องเอ้ย3เม็ดเดียวแขนพี่น้องนะครับจับคู่30 35 36 39 82 84 85 86พี่น้องเลขออกหยังพี่น้อง36พี่น้อง ตรงๆไม่ต้องกลับเด้อสำหรับแนวทางปู่ทองไม่ต้องกลับพี่น้องเป็นจังได นะครับเป็นจังไดพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่โชคดีมีชัยบ่ร่ำบ่รวยมื้อนี้ก็เบิดเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ยพอใจดีก็บ่รู้สิว่าจังไดนะครับ เนาะ สุดยอดพี่น้องบอกได้เลยว่าสุดยอดต้องกดไลค์กดแชร์ให้กันหลายๆซะแล้วพี่น้องนะครับ ต่อมาพี่น้อง ขาดบ่ได้นางเอกทางช่องพี่น้องนางเอกทางช่องเนาะ นางเอกทางช่องพี่น้อง ของพ่อใจดี เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนากับเจ๊อ้อยฟันเม็ดเดียว3ฟัน3เม็ดเดียวจับคู่3 4 3 5 3 6 3 7 7 3 7 4 7 5 7 9พี่น้อง แนวทางออก36ตรงๆบ่ต้องกลับ นี่คือแนวทางของนางเอกทางช่องพี่น้องของเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับพี่น้อง ถ้าบ่สุดยอดก็บ่รู้สิว่าจังไดเด้อพี่น้องนะครับนี่คือ แนวทาง พ่อใจดี พี่น้อง7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง นะครับ ต่อมาอีกหนึ่งอาจารย์พี่น้องนะครับอีกหนึ่งอาจารย์ท้ายสุดและสุดท้ายพี่น้องนะครับปู่อุดรพี่น้อง ปู่อุดรวิ่ง3กับ6มาด้วยกันพี่น้องมาด้วยกันเลย3กับ6พี่น้อง นะครับ3กับ6มาด้วยกันพี่น้องนะครับวิ่ง3วิ่ง6ให้3กับ6พี่น้องจับคู่3 2 3 4 3 6 3 5 6 1 6 4 6 5 6 8พี่น้องแนวทางออก3 6พี่น้องนะครับเป็นยังไง พี่น้องกับก้งสี พอใจ นะพี่น้องเนาะ แนวทาง ของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ของพ่อใจดีพี่น้องนะครับมาเบิง สรุปฟันธงพี่น้อง สรุปฟันธงโค้งสุดท้าย7สำนัก7อาจารย์เพิ่นฟันหยังให้แน่พี่น้องนะครับ7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ อาจารย์ผู้ที่หนึ่งพ่อใจดีฟันธงไปที่6ออก6 4บ่เป็นหยังพี่น้องแต่ฟัน6เม็ดเดียวเด้อ6เม็ดเดียวพี่น้องนะครับฟัน6เม็ดเดียว นะครับ ปูมงคลพี่น้องปูมงคลฟัน6จับคู่6 4หลุดพี่น้องบ่เป็นหยังแต่6วิ่ง6เข่าเต็มเต็มเม็ดเดียวพี่น้อง นะครับปูทอง ฟัน3เม็ดเดียวเข่า3พี่น้องจับคู่เข่า3 6เด้อพี่น้องเด้อ3 6พี่น้องเข้าไปเบิ่งในช่องทางช่องใดพี่น้องไม่ต้องกลับพี่น้องนะครับ ปูสอน ฟันธง ไปที่3พี่น้องนะครับ จับคู่3 6พี่น้องนะครับ3 6มาเด้อพี่น้องตรงๆเลยปูสอนนะครับ3 5เป็นตัวเด่นแต่แนวทางออก3 6ตัวร่อง ไปเบิ่งในคลิปพี่น้องปู41ปู41ฟันธงไปที่5นะครับ5นะครับจับคู่หลุดนะครับ ปูจับคู่หลุดแต่ฟันธง5เม็ดเดียว ปูอุดรฟันธงไปที่3พี่น้อง นะครับ3กับ6พี่น้อง มาด้วยกันเลย3กับ6ของปูพี่น้องนะครับเนาะของปูมาพร้อมกันเลยปูอุดร เจ๊อ้อยขาดไม่ได้นางเอกของช่องนะครับเนาะฟันธงไปที่3เม็ดเดียวพี่น้องสุดยอด บอกได้เลยว่าสุดยอดจับคู่35ฟันทีเด็ด35แต่ว่าออก36พี่น้องออกตัวกันนะพี่น้องเนาะ เป็นยังไงพี่น้องนะครับพี่น้องได้เบิ่งแล้วได้พิจารณาแล้วเป็นยังไงพี่น้องถ้าพี่น้องบ่ได้ถ้าพี่น้องบ่ถือกะ บ่รู้สิว่าจังไดครับพี่น้องแนวทางเนาะเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ นะพี่น้องเนาะ นะครับคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกพี่น้องนะครับยินดีกับพี่กับน้องนำเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องโชคดีมีไส้ไปจังสี่ตลอดไปพี่น้องนะครับเนาะ ขอให้พี่น้องร่ำรวยโชคดีมีชัยวันลอยกระทงพี่น้องดีใจนำ ได้ไปกับวันลอยกระทงพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกะ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องมื้ออื่นเลขใหญ่รัฐบาลไทยพ้อกันพี่น้องนะครับพ้อกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพิ่นได้พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ